นี่เป็นภาพที่มีชาวบ้านในตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยาเขาลงไปเก็บหอยด้วยมือเปล่านะครับที่อ่างเก็บน้ำแม่นาเรือ ลงไปกันไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับแต่ไปอยู่ตามมุมต่างๆหลายคนทีเดียวแล้วไปเก็บกันแบบนี้ในช่วงกลางหน้าร้อนหลังจากที่ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำลดลงก็ทำให้ชาวบ้านหาหอยกันได้ง่ายขึ้นนี่โชว์ให้นักข่าวดูด้วยนะครับชาวบ้านบอกว่าแต่ละวันสามารถงมเก็บหอยขมได้เฉลี่ย ห้าถึงสิบ กิโลกรัมสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทครับ
ส่วนใหญ่มันจะมันจะมีช่วงน้ำลง
ครับมีช่วงน้ำลงช่วงนี้ครับเยอะครับหอย
จะหาได้ง่าย
ครับจะหาได้ง่าย แถวต่อไม้แถว หน้าดินครับเยอะๆครับ
แต่ละวันนี่เขาเฉลี่ยแล้วเขาหาได้ประมาณสักวันละกี่กิโลนะครับ
วันละห้ากิโลได้ครับห้าถึงสิบโลได้ครับ
อืม เขาเอาไปจำหน่ายกิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนช่วงนี้ก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทครับต่อโล
ชาวบ้านบอกว่าระยะนี้หอยขมตัวโตเต็มวัยเนื้อแน่นครับถ้าเอาไปประกอบอาหารนี่รสชาติจะอร่อยมากหวานและไม่มีลูกหอยขนาดเล็กอยู่ในตัวด้วยก็ทำให้เป็นที่นิยมของผู้บริโภคจึงเป็นที่ต้องการของตลาดสามารถขายสร้างรายได้เป็นอย่างดีในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ครับ